ติดหลวงพ่อเดิม
เนอะ
หลวงพ่อเดิมมีพัน
เออ
หลวงพ่อเดิมเมื่อก่อนนี้ก็เป็น
เมื่อก่อนเมื่อก่อนรูปภาพที่ตาบอก
มีช้างมีเชิงเรียงนะเดิมอ่ะ
บอกอะ ครับ นั่นแน่ ที่ภาพแล้วเท่าไหร่นะสามสตางค์
ฮะ
ภาพอะภาพถ่ายอะ
เออเหรียญ
อ่าเหรียญนั่นแน่
เออเหรียญน่ะ
ไม่ใช่เหรียญ
นะ
เหรียญนั่นน่ะสามตังค์แค่ห้าห้าตังค์ไปสององค์
อ่า อ่า สอง
<laughs> แล้วก็ใส่กระมังใหญ่ๆไว้
เออ ใช่ก็มัง
ทีนี้ก็ใครที่
อ่า
ลงแขกเกี่ยวเข้าใครอยากได้หยิบไปไม่ต้องให้ตังค์ โอ้
อืม
น้ำนี้จุดห้าไร่ แค่เกี่ยวชั่วโมงเดียวไม่พอเกี่ยว
ไม่พอเกี่ยว
ไม่พอเกี่ยว
โอ้โห
เมื่อหมด ไปไปได้เขาต้องของไอ้ตุน ไอ้ตุนมึงมึงได้เกี่ยวกูได้กำเดียวกูเดินดูเขา ไอ้ตุน
เออ
นี่ก็เลยไป แล้วก็ต้องเดินไปเนี่ย มันมีรถมีลาอะไร
ไปไปที่วัดหนองโพนะ
ทุกคน
อืม
เดินไปจากนี่ ไปกันเรื่อย
แล้วเมื่อก่อนหลวงพ่อเดิมนี่เวลาเขาไปวัดไกลๆนี่เขาเขาเขาไปยังไง
ช้าง
ช้าง
อืม
อืม
ก็ช้างไปน้องหลวงก็ช้างไป ไป โน่นไปไอ้ วัดไอ้เดี๋ยวเดี๋ยววัดอืม อ่า
เขาเลาะ
ไม่ใช่โน่นทั้ง อ่าทั้งไอ้
น้องบัวป่ะ
น้องบัวน้องกลับน้อง
อ่าน้อง
อ๋อ
บัวน้องกลับเนี่ย
ออนะวันน้องกลับน้องบัว
แล้วก็ว่า
นั่นนั่นนี่ก็
อ่า
เอาช้างไป แล้วศาลาท่านสร้างไว้น้องบัวสร้างโบสถ์ สร้างไว้
อืม
น้องกลับอ่ะ
ครับ
สร้างโบสถ์สร้างศาลาไว้ แล้วท่านปั้นรูปเป็นบนหน้าบันเลยลูกตั้งแต่
อืม
ที่น้องบัวน้องกลับ
อืม
ท่านท่านปั้นรูปตัวท่านเอง
เรื่องเด็ก
อืม
ท่านปั้นไว้บนหน้าบันนะ นี่ก็ โอ้ตาต้นลาด ดังก็มันเป็นนั่นมันทำไม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเขายกสูงแล้วแต่ก่อนต่ำต่ำแค่หัวพอลอดลอดนี่
แล้วหลวงพ่อเดิมเคยมาวัดสระทะเลบ่อยไหม
ก่อนนี้หรือมา
อืม
นี่นะ ลูกติดนะ ที่เรียนได้หลวงพ่อเทศเนี่ย มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออินหลวงพ่อโหมดที่เรียนสำเร็จ
ครับ
นอกจากนั้นติดไปหมดเป็น
อืม
สิบคนสิบห้าคนเรียนเยอะ ที่มีหลวงพ่อโหมดก็ตายยังหนุ่มหมดโน่นกเดือ
อืม
หกเดือน
อ๋อ
อืม
แล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อโหมดก็ สำเร็จไปเที่ยวเมืองนรกสวรรค์ได้อย่าง
โอ้โห
เป็นกหัสอ่ะ
ครับ
อืม
หลวงพ่อโหมดนั่นแล้วหลวงพ่ออินนี่ปาก เอ๊มันก็น่าสงสัยว่า แต่ก่อนก็มันมีไฟฟ้าอย่างนี้ ทำงานที่เขาน้อยไอ้คนร้านใหญ่หน่อย
ครับ ครับ
ตะเกียงจะยุแขวน
ครับ
ขโมยก็คว้าปั๊บเปิดลมวิ่งไปเลย มันก็ไปกราบหลวงพ่อ ตะเกียงวิ่งเหล่าขโมย ตะเกียงจะยุผมไปไปแล้ว
<laughs>
อุ้ยจังเลย เดี๋ยวมันก็ขอนเลยก็จับในงานนี่แหละ
อืม
โอ้พอดึกๆเจ็ดจนเลิกมาจริงป่ะ ไม่งั้นไม่รู้
<laughs>
อ่า
เอาตะเกียง
มาก็จับในงานด้วย
ตะเกียงจับในงาน
ขอนมาก็จับในงานจริงเลย เออ แต่งั้นนั่นแม่ แล้วก็ตา
แล้วประวัติหลวงพ่อเทศนี่
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้เลยเนาะ
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
แล้วที่เขาเล่าๆต่อกันมา
ไม่ทันรู้เด็ก
อืม แต่ถ้าหลวงพ่อเดิมนี่
เดินทัน
ไม่ทัน
ทันแน่นอน
ยังยังลงผมออกเลย
อ๋อ
ดินโสเขียนเนี่ยแม่ปวด
ก็มอง
ตูดก็มิดเลยนะ
ครับ
เขียนหัวเนี่ย
โน
ดินโสเขียนน่ะโอ้โห
อืม
นี่บู ก็ นี่เป็นพระแล้วที่ให้ ลงหมอมัน
ครับ
อืม
บวชอายุยี่สิบแล้ว ลุงบัดเดือลุงอินทัน ก็ไปขุดสระทุกวันทุกวันทุกวันสระนะอายุที่แปดแล้ว ขุดสระที่ ประจำนี่นะ
ประจำอยู่นะอ่า
คนขุดไม่ใช่อะไรขุด
ให้คนขุด
ใช้คนขุดคืน
อืม
อืม
แล้วหนาเนี่ยนะเป็นน้ำมาแก่มี ถึงขอบเขาน้อยเลย แก่มีแล้วที่ที่น้ำที่ไว้ไง นาอย่างนี้ น้ำแก่มี
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ มันมี จ้า ขอนาทำตะหน่อยเด้อ ตั้งมาแก่มีบอกหลวงพ่อเจ้าแค่ไหนปักไม้เอาเลย อนุญาตให้ตลอดนี่แหละ ทีนี้ท่านก็ กะเกตเกต พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านนายก็ไปหากล้วยมาปลูกรอบสระเลย แล้วตกเครือลงสระหมดทุกต้นเลย
นั่นน่ะ
อ๋อ
เครือเนี่ยอยู่ทั้งไหน
ไม่เกลือ
เพื่อ
ก็ลง
ดูดูลง
ลงสาหมด
สระหมด
ลงมาจากนี่รอบ
อืม
เลย
อืม
ไม่มีออกนอกเลย
นี่นะ เออเราก็ดูเรามันเป็นหน้าหน้า เราเกตดูที่ กล้วยเนี่ยโอ้มันรู้ที่หลัง อีกที่มันออกจากต้นต้องงอนะ
ครับ
แล้วเรางอไปได้งี้เหมือนเหมือนอย่างนี้ก็
เออ
แล้วทีนี้ มันงออยู่ที่นี่เครือมันต้องอยู่ทางนี้
อืม
เรามาสังเกตดูที่เราอ๋อนี่นะ
อ๋อ
หลวงพ่ออินนึงรู้อ่ะเอ้
เราไม่เชื่อ
หลวงพ่อ อินนึงรู้ว่าเกลือออกเครือไง
อืมคือคือรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
รู้เราไปโน่น ไปตัดไม้มาทำเอวิหารน่ะ ไอ้เก้ง ลองโอ้ โอ้ ท่านก็ไม่พูดกับใคร อีเก้งตัวนี้มันฟักไข่นี่หว่า
อืม
ไอ้พวกรู้ทันย่องไปยิงได้
อืม
คุณฟักไข่ก็ไม่หนีดิ
อืม
<laughs> เออแล้วแล้วหลวงพ่ออินเอ้ยหลวงหลวงพ่ออินรู้รู้
<laughs>
ที่พระอินทร์ท่านพูดว่าไอ้เก้งนี่มันฟักไข่มาไปฟันไม้กันเนี่ยที่ช้อนเนี่ย
ได้นะเออ
ตั้งวง อยู่ที่ช้อนเนี่ยแต่ก่อนนำออกตลอดช้อนเนี่ย เคยไปเมื่อช้อนตรง พอถึง หัวเขาลาแล้วมีทางแยกมีบ้านก็หมู่ตรงตรงเนี้ย
อ๋อ
เรียกช้อน
อืม
ก็เรียกบ้านชอนมาอะไรเนี่ย
แล้วก็ที่แวะไปหาไอ้ทูไม่เจอมันน่ะทางไปนั่นช้อนน่ะ
ครับครับครับ
แล้วก่อนน้ำออกตลอด โอ้ไหนไหล ไปแต่ นั่นน่ะไปเขาไปฟันไม้มาทำวิหารนี่นะ เอาไอ้ ไอ้คนอยู่ที่ฉุมมันไม่ต้องทำหา ทำแล้วดักนกได้แกงทุกวัน นกกินน้ำ
อ๋อ
กินน้ำที่นั่นที่ช้อนนะ
แล้ว
เลยที่บุตรของเด็กก็ไหลตลอดปีก่อน
ครับ
หน้าน้ำหน้านี้
อืม
แล้วแล้วหลวงพ่อเดิมมาสร้างอะไรที่วัดสระทะเล
ไหล
มั่งวะครับ
เอ๊ะไม่มีร่างอะไร
ไม่เห็นมีเนาะแต่ก็มา
มาท่านมามาบ่อยบางทีไม่อยู่นี่มั่ง
อืม
อะไรมั่งเดี๋ยว พระโนน่ะน้องหลวงก็ชอบอยู่ประจำ
อืม
ชอบ
แล้วอยู่น้องหลวง
จึงรอรูปท่านไว้ไงหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวง นะ
แล้ว
เออแล้วก็เขาประกาศว่าทางเนี้ยก็จะหล่อรูปหลวงพ่อเดิมเนี่ย ทางบ้านอะไรมันมีประกาศ
อ๋อ
ข่าว
ทางนู้นเปล่า
เขาก็จะแจกข่าว
อืม
วัดนี้ปะ วัดสำนักสงฆ์
แล้วแล้วแล้วหลวงพ่อเดิมนี่ เคยแสดงอภินิหารอะไรให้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 ตาเห็นไหม
เอ๊ะไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เลยว่าแสดงแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ที่เขานิยมกันใช้ของลุงเดิมอ่ะ เขาใช้ นิยมมีด
มีดอืม
อืม
มีด แล้วก็แผ่นแผ่นของกันไม่มี ไอ้แผ่นของขาว ยาวแค่แค่กันทำให้เหมือนกันนะ แล้วท่านลงในตัวหนังสือขอมนะ ว่าอุทังอัตโท แล้วงี้โทอุทังอัดแล้วก็แอบไปต้องอัน ลงกัน
อืม
แอบกันไปต้องอันนี้ต้องอัน
<laughs>
อุทังอัตโทโทอัตทังอุ แล้วก็แอบแอบไปกันแล้วก็เข้ากันแล้วไปไอ้ไปกี่ครั้งไป
อืม
แล้วก่อนนี้มีเจอมีชื่อเสียง ก็เลยก็ไม่เคยเอาไว้ไม่ได้เช้า
เดี๋ยวนี้ก็มีดมีดหลวงพ่อเดิมดังมาก เล่มเป็นล้าน
แม่มีต้องประกันไม่ไม่มีเงินไป
ไม่มีเงินไป
ควักออกจากย่ามนะยาย เอาที่หนูเนี่ยบนนี้ได้เอาเอาไปที่สำรอง เราไม่มีตังค์ไปวันนั้นบอกคุณพ่อแต่ผมเชื่อไปก่อนนะเฮ้ยยายโกงดิ ดัก เดี๋ยวยายโกงไม่ได้จะหรอก
ไม่ใหญ่กองไม่ให้
เรื่องว่ากันไอ้หนูเนี่ยไปบวช เนี่ยหนูบนตัวบวช
เห็นไหม เอ่อ <coughs> ประวัติหลวงพ่อเดิมเนี่ย ท่านเริ่มมีชื่อเสียงจากมีด
มีด
มีด มีดก่อนที่จะมาเออ
แล้วก็แต่แต่คน ตีมีดที่เต็ดขิมนี่ไปคนน้องโพเนี่ย
ได้ชิมได้ชิม
อืม เห็น
เหมือนไปที่เต็ดขิมอยู่อยู่น้องโพเนี่ยตีมีดคนตีมีดแห่
เห็นไหม มีด เพราะนั้นเขาจึงหามีดหลวงพ่อเดิมที่โน่นใน
อืมมีดหลวงพ่อเดิม
แต่ลูกศิษย์
ด้านหลัง
หลวงพ่อเทศมีสามคน
ลุงเทศไว้ก่อนเนี่ยว่า
หลวงพ่ออินหลวงพ่อโหมด
ลุงเทศไว้ก่อนว่า
มาเดิม
พระก็ว่าวัด โน่นน่ะวัดเขาแก้วไม่ถูกกัน
อืม
พระวัดเขาแก้วกับวัดสัตว์ไม่ถูกกัน
<laughs>
เพราะว่าลุงเปิดเทศเป่าหัวหัวเอาไปตีกันพระวัด แก้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว
ก็เหมือนเหมือนแบบเดียววัดมณีวงศ์กันเนี่ย
อืม เออ
แล้วก็เป็นนั่นนะ ลุงเทศเนี่ย เมื่อก่อนก็มีขันหาม
<laughs> อืม
ไม่มีรถเรือน
อืม
ครับ
มีแคร่ นี่ก็ ที่แคร่นะแต่ขึ้นนั่งแล้วก็ มีอัน ยาวไปทางนี้ ทางอีคู่เนี่ยยาวคนหามนั่งหลัง หามกันไป แล้วไม่ได้ไปไหนก็ก่อน
อืม
มาหาม
แล้ว คนที่ทันหลวงพ่อเทศนี่จะเป็นพ่อของเป็นพ่อของลุง
นี่ เอตัวนั้นอ่ะเอมี แต่เขียนมาทันคนนะ เขียนในสวนตาได้เขียน
อืม
เขียนทัน ตั้งในจงก็ทัน
ตอนนี้ไม่มีแล้วมั้งคนที่ทันหลวงพ่อเทศอ่ะ
คน หมดแล้วเนาะ
เนี่ย
ไม่มีแล้วหมดแล้วฉะนั้น
ยังยังยังตานี่เกิดพศอะไรครับพอพอจำได้ไหม
สองสี่หกสอง
สองสี่หกสองหลวงพ่อเทศท่านมรณะสองสี่ห้าสี่
สองสี่หกสอง
ไม่ทัน
ใช่ไม่ทัน
ไม่ทัน
ห้าสี่ท่านมรณภาพ
สองสี่หกสอง
หกสอง
โอ้โห แต่หลวงพ่อเดิมนี่ทันสบายเลย
นะ เนี่ยเนี่ยรู้หมดเลยสบายรู้หมด
ท่านสบายเหมือนเดิม ไปจะไปบวชเป็นพระแล้วยังไปหาเลยยังให้เป่าหัวเลย
อืม โอ้ มีโอกาสถึงว่าทำไมอยู่ถึงเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่เนี่ย
หลวงพ่อเดิมเป่าหัวให้
เอาหัว
เหมือนเดิม
นี่ถ่าย
ไม่
จะไปนู่น
ถ่ายรูปไปได้ไหมเนี่ยได้เออเดี๋ยวถ่ายเสร็จวันที่ถ่ายรูป
จะไปไอ้ เออเพื่อนพระก็อยู่บ้านโพด
อืม
เพชรบูรณ์นู่นน่ะ
อืม
อืม
ก็จะไป โอ้โหพระ หน้าหนาวจะไปเลย เพชรบูรณ์ก็มีใคร
อืม
แล้วทีนี้ก็ เราก็บอก หลวงพ่อไม่ไปผมก็กลับไปเดี๋ยวหลวงพ่อเป่าหัวให้เลย ผมไปก็รักไอ้หนอม
อืม
สองคนแล้วหลวงพ่อเป่าหัวให้แล้วก็กลับไป
อืม แล้วแล้วที่ยังเขียนอยู่ที่หัวยังมีรอยอยู่ไหม
นั่นเนี่ย
ไม่มีแล้วนาน
ไม่มีแล้วอ๋อ
ไม่มีหรอก
แล้ว นานนานนาน
มีรอย
ดินสอเขียนเนี่ย
ดินสอเขียนด้วย
ดินสอเขียนไม่ก่อนไม่ใช่ดินสอเขียน อ่ะ
อืม
ถ่ายถ่ายรูปตาให้แจ่มเลย
หายแล้วหายแล้ว
ทางอัตโท
ถ่ายแล้วนะ เออ อืม
อืมหายเรียบร้อยแล้ว
เออถ่ายเรียบร้อยแล้วเออมาถึงเดี๋ยวเราบอกป้าเขาว่า
อ่าอ่า
อืม
อยู่ใน เอ่อเป็นนั่นนะไออยู่ในก็เรียกว่าใจกรณีไงเนี่ย
อืม
กรณีอุตังอัตโท อ่าอะไรอะไรอุตังอัตโท กรณีมา อุตังอัตโตตัวอุตังอัตเนี่ยมันอยู่ในหัวใจกรณี
อืมครับครับครับ
อยู่ในเมตตัญญสัพพโลกตมิงมาสัมภาวเยวิมานังอุทังอัตโทแต่ปิยาสัน
อ่า
อะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อืม
อืมเก่ง
มันอยู่ใน
อ่า
ตานี่จำแม่นเนาะ
จำแม่นจำแม่นจำแม่น
จำแม่นจำแม่น
อ่ะ